สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวแล้วแต่แม่ วันนี้แม่ขอเสนอเมนู ข้าวเหนียวกล่ำมูนทุเรียนค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอาข้าวเหนียวหรือข้าวก่ำ แต่วันนี้แม่เลือกเป็นข้าวก่ำนะจ๊ะ สามร้อยกรัมค่ะ ทุเรียน สองร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลมะพร้าว ตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แม่ก็จะนำน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเรานำหัวกะทินะคะ ประมาณเราจะใช้ หกร้อย กรัมนะคะ เมื่อเราใส่น้ำกะทิเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาช้อนมาบี้ๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปตั้งไฟนะ บี้ๆก่อนค่ะ เพื่อเวลาเราไปตั้งไฟเนี่ย เราจะใช้เวลาสั้นลงนะคะ สั้นลงบี้ๆแบบนี้เลยค่ะเมื่อทำการบี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่จะตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟค่อนอ่อนเลยนะคะ เพื่อเราจะกวนให้น้ำตาลมะพร้าวของเรานะคะ ละลายหมดแล้วก็เคี่ยวสักพักหนึ่งอะค่ะ เพื่อให้กลมกล่อมเข้าเนื้อกับหัวกะทินะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรง น้ำกะทิของเรานะคะ จะขึ้นหัวจะลอยไม่สวยนะคะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อน เขาก็จะนวลสวยนะคะ หลังจากนั้นแม่ก็จะทำการเอาทุเรียนนะคะ มาใส่แล้วก็กวนต่อประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อทุเรียนเขาเข้าเครื่องกันกับน้ำกะทินะคะ แต่ก็ยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะคะ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยเราพักน้ำกะทิไว้นะคะ เราก็เอาหัวกะทินะคะ หัวกะทิที่ใช้ประมาณ สองทัพพีนะคะ กวนๆแล้วใส่เกลือปลายช้อนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวที่เรานึ่งใหม่ๆอะค่ะ ข้าวเหนียวกำอะค่ะ มาใส่ตอนร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะคะ แต่เราตอนพลิกเนี่ยเราปิดไฟก่อนนะคะ ปิดไฟที่เราตั้งไฟไว้เพื่อให้เกลือละลายนิดนึงนะคะ ก็มาพลิกแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ข้าวเหนียวก็จะซึมน้ำกะทินะคะ ก็จะออกมานี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยพอสวยเรียงตัวสวยแล้วก็มาตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ ช่องกับข้าวแล้วแต่แม่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมคลิปนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวกล่ำมูนทุเรียนนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ